สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel ก้าวของเก้าค่ะ วันนี้เรามาทำเครื่องดื่มน้ำผักผลไม้ปั่นเพื่อสุขภาพดื่มกันค่ะ ใครจะเลือกผักผลไม้ชนิดไหนแล้วแต่ความสะดวกของแต่ละบ้านเลยค่ะ สำหรับผักผลไม้ที่เรามีในวันนี้ได้แก่ แอปเปิลเขียว 1 ผล อะโวคาโดสุก 1 ผล ส้ม 1 ผล สตรอเบอรี่แช่แข็งปริมาณตามชอบบลูเบอรี่แช่แข็ง ผักสลัดวันนี้เราใช้ baby spinach ค่ะ ผักผลไม้สดล้างน้ำทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ ก่อนนำมาปั่น วันนี้ภาพอาจจะดูสั่นหน่อยนะคะ ขาตั้งกล้องหักเลยใช้มือถือถ่ายวิดีโอแทนค่ะ ต้องขอโทษมาณที่นี้ด้วยนะคะ นอกจากนี้ยังมีเมล็ดเจีย 1 ช้อนโต๊ะ ต้องแช่น้ำนาน 10 นาทีก่อนนะคะ รอให้เมล็ดเจียพองก่อนแล้วค่อยนำไปใช้งานค่ะ งาดำคั่วบด 1 ช้อนโต๊ะ เมล็ดแฟกคั่วบด 1 ช้อนโต๊ะ 2 ตัวนี้จะแช่น้ำหรือไม่แช่น้ำก็ได้ค่ะ แล้วแต่ความสะดวกค่ะ แต่สำหรับเราจับเมล็ดทั้ง 3 ชนิดแช่น้ำพร้อมกันเลยค่ะ แช่นาน 10 นาทีนะคะ คนให้เข้ากันแล้วตั้งพักไว้ค่ะ พร้อมแล้วใส่แอปเปิลที่หั่นเป็นชิ้นเล็กลงไปค่ะ ตามด้วยสตรอเบอรี่ บลูเบอรี่และผักสลัดค่ะ ใช้ช้อนที่คนงาดำมาตักอะโวคาโด อาจจะเห็นเป็นเศษฝุ่นหน่อยนะคะ แต่จริงๆแล้วคือผงงาดำค่ะ ใส่ส้มลงไปค่ะ ผักผลไม้พร้อมแล้วนะคะ สุดท้ายเทเมล็ดเจีย งาดำ เมล็ดแฟกซ์ที่แช่น้ำลงไปค่ะ ใส่น้ำดื่มลงไปในโถประมาณครึ่งโถค่ะ เสร็จแล้วนำไปปั่นได้เลยค่ะ ปั่นเสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟค่ะ น้ำปั่นผักผลไม้พร้อมดื่มเพื่อสุขภาพ ดื่มตอนท้องว่างจะทำให้สดชื่น ร่างกายรับสารอาหารและวิตามินได้เต็มที่ค่ะ ลองทำดื่มดูนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ